สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Platwo กับในเกม GenshinImpact นะฮะ ซึ่งในวันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะมาทำกันก็คือ เราจะมาเปิดหาเฮียจงกันนะฮะ อหลีเฮีย ไอเฮียหลี ซึ่ง คือต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยมีความตั้งใจว่า ผมจะเปิดหาเทพของทั้ง 7 ทวีป 7 ประเทศของเกมนี้ครบนะฮะ ทีนี้วันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดหาเทพแห่งหินแห่งดินกันนะฮะ ซึ่งคือผมเนี่ยกำลังคิด location อยู่เว้ยว่าผมจะเปิดตรงไหนดีวะ คือตรงนี้เนี่ยก็เหมือนจะ work คือตอนแรกผมเดินหาเว้ย เดินหาว่า ผมจำได้ว่ามันมีรูปปั้นมังกรอยู่อะ แต่ผมจำไม่ได้ คือตอนแรกผมนึกว่าไอ้พวกนี้คือมังกรเว้ย แล้วพอไปดูไปดูมาปุ๊บ อ้าวแม่งสิงโต คือที่ผมจะเอามาเปิดตรงรูปปั้นมังกรเนี่ย เพราะว่าคือร่างอวตารเฮียจงเป็นมังกรไง ไหม ผมก็เลยคิดว่ามันต้องใช่ว่ะ แต่ทีนี้คือตัวนี้มันเป็นสิงโตอะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตัวมังกรที่ผมเคยเจอมันอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นทีนี้นะ เราก็จะมาเปิดประเดิมกันตรงนี้ก่อน ซึ่งตัวละครที่เราจะเอามาเรียกจงหลีก็คือท่านเทพลมบาบาทอสนี่แหละฮะ ผมว่ามัน เทพลมเนี่ยนะ ต้องแบบคนที่แบบอิสระเสรีไง เฟรลี่ไง เดี๋ยวจูงมือท่านเทพหินมาด้วยเลยอะ มันเฮียจงอะ ใช่ปะน้องเวนตี้เนาะ เนาะ เนาะ เดี๋ยวเราเอากัน ไปฮะ โลที่1ว้าว เฮ้ย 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 เอาว่ะ ผมบอกก่อนนะว่าตอนเนี้ย คือผม คือคอม คือเรียกว่าไงดี คือยังไม่เคยเปิดมาก่อน คือพูดง่ายๆว่า โอ้โหพูดไม่ออกเลย คือพูดง่ายๆว่า คือผม คือโปร ไอ้ครั้งล่าสุดที่ผมเปิดอะ คือเปิดหาคีย์เว้ย เพราะนั้นการันตีที่ผมจะได้ครั้งถัดไปมันก็คือ 80 ไง ใช่ปะฮะ เอ้ยไม่ใช่ไม่80คืออีก90ครั้งอ่ะคือผมถึงจะได้การันตีเว้ยคิดว่า ผมต้องเปิดถึงประมาณแบบ70แบบ80อะถึงจะออกอะแต่นี่คือ เฮ้ย10โลแรก แตกเฉย แต่ว่าเราอย่าเพิ่งดีใจเก้อ เราอย่าเพิ่งดีใจฮะ โอ้ ชงหวินว่ะ โอเค ขออย่าหลุดเลทนะ ขอเหอะ ไหว้จริงๆ เนาะ ไอเฮียหลีอหลีเฮีย เฮ้ย กดดันเฮ้ย <gasps> บราโว บราโว10 โลเท่านั้น ไม่ต้องพูดเยอะ คือตอนต้นคลิปผมพูดแบบตัดดวงเล่นนะแค่นั้นแหละคือไม่มีอะไรเยอะหรอกครับ รู้อยู่แล้วอ่ะ เกมมันรู้ว่าผมอ่ะ เทแค่ไหน แหม เฮียจงเฮียจง โอ้ผมก็จะพูดตั้งแต่ว่าแบบ ไม่ผมแบบอยากได้ซินเยียนอ่ะ อยากได้ซินเยียนอยากได้เลเซอร์มาปลดดาวซะหน่อยแต่ว่าแบบ โอ้โห มาแล้วอ่ะ อะไรกันครับเนี่ย นิ่มๆปะนิ่มๆปะ นิ่มหน่อย หน่อๆอ่ะ โอ้โห ยังไงสิ ยังไงสิ เอามายืนได้ปะ โอ้โห location นี้มันได้ว่ะ ไปยิงคู่เลย ยิงคู่เลยนะเทพหินโอ้โห คืออย่างหล่อ โคตรเท่บอกเลย ซูมนะฮะ นั่นแน่ เฮียจงอ่ะ เฮียจงอ่ะหรือชอบสถานที่นี้ก็ไม่บอก แน่ โอ้โห คิดว่าจะมาออกเร็วขนาดนี้ครับสุดยอด เสกโลอุ้ยเอ้า เดี๋ยววะเนี่ย อ๋อ คือต้องใช้ธาตุดินตรงนี้เหรอ ที่ว่างอยู่ อู้ ดีเลยฮะ โอ้โห มันช่างเท่ซะเหลือเกิน โอ้ เป็นปลื้มครับ จังหวะนี้ <sighs> เอาไงดีฮะ เราจะเปิดต่อดีหรือไม่ โอ้ แล้วผมก็อุตส่าห์เติมมาเนี่ย โอ้โห ออกง่ายเกิน จริง ง่ายจัดเลย ดูดิ เติมมา มีอยู่ 17,000 อะครับ โอ้ ได้อีก10ครั้งอะครับ ครั้งปะวะ ได้ประมาณ 11 ครั้งอะครับ โอ้โห คือเยอะจัดเลยอะครับ เนี่ยฮะ เอาเป็นว่าผมจบที่ เฮียจง แบบ มาแบบ จบไวอะ จบไว เคลียร์ไว เคลมไว ไม่ต้องเยอะอะครับ ไม่ต้องหลายรอบ เออเนาะ ชิวๆ easy อะ ผมว่ามันก็ไม่ได้อะไรหรอกเนาะ คือผมเติมถวายให้เฮียจงไปเฉยๆ เฮียจงก็พกตังค์ นะ เนี่ยฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็รับฟังนะครับ โอ้โห เป็นคลิปแบบเปิด Gacha ที่แบบสั้นจัดๆอะ บอกเลย ได้อย่างไวอะ คือ เป็นปลื้มครับ โอเคฮะ แล้ววันนี้ ขอลาด้วย เฮียจงยืนหล่อๆครับ บ๊ายบาย เจอกัน